สวัสดีค่ะเพื่อนน่ารักทุกคนนะคะ ตอนนี้ไหนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ตอนนี้ได้เหรียญมาแล้วนะคะ เพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยเนาะกรุงเทพและเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเนาะกรุงเทพและตัวแทนจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ตอนนี้ได้เหรียญทองได้เหรียญจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ การวิ่งเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ number ได้เหรียญมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เมื่อกี้เปิดตัวผิดพลาดไปเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้เราจะมาตัดต่อเทปนิดหน่อยนะคะ ก็วิ่งกันเหนื่อยกันแทบตาย ไหนก็แทบหอบแล้วนะคะโหนี่นั่งพักมาทำคลิปก่อนนะคะ คือ คนนี่เยอะมากค่ะมาคนเดียวด้วยนะคะ เราทุลักทุเลกันมากเลยนะคะ ตอนนี้เหนื่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ การวิ่งนี้ ก็จะมาบอกว่าเด็กๆ คือการออกกำลังกายนี่เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ มีทั้งเด็กมีทั้งคน แก่มีทั้งนักกีฬามีทั้งหลากหลายนะคะ ที่จะมาวิ่งนี่ได้เหรียญมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราได้วิ่งได้ออกกำลังกายได้ยืดเส้นยืดสายนานๆได้ออกกำลังกายทีนะคะ เด็กๆใครชมที่หน้าที่นี้ถ้ามีได้เวลาออกกำลังกายก็มาได้ออกกำลังกายบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ